ครับสวัสดีครับตอนนี้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลำปางก็มีความยินดีที่จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมร้าน เมกาช็อปนะครับเป็นร้านที่ได้รับการรับรองปศุสัตว์ OK ครับได้รับมาตรฐานก็ขอเชิญพวกเราได้มาอุดหนุนแล้วก็มาเยี่ยมชมสินค้าที่ มีคุณภาพมาตรฐานนะฮะสามารถหาแหล่งต้นตอได้นะครับแล้วก็ได้รับการรับรองปศุสัตว์ OK จากกรมปศุสัตว์เรียบร้อยแล้วครับเชิญครับด้านนี้เลยครับ ครับครับนะฮะอันนี้ก็เจ้าของร้านนะครับก็มาดูชมสินค้า ก็นะครับ ก็ได้รับการรับรองของของกรมปศุสัตว์เรียบร้อยแล้วนะครับ
วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปศุสัตว์จังหวัดลำปาง มอบใบรับรองปศุสัตว์ OK และประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้บริโภคเลือกซื้อเนื้อสัตว์จากร้านค้าตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์ OK
เลือกซื้อสินค้าปศุสัตว์ครั้งใด ให้มองร้านค้าตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์ OK นะคะ